สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นดวงของผู้เกิดทั้ง เจ็ด วันเกิดนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี ครบทุกๆวันเกิดนะครับ เจ็ดสิบแปด ใบทั้งสำรับนะครับถ้าดวง ของแต่ละวันเกิดนะครับมีพลังดวงที่ดีเหมือนกันนะครับก็มีสิทธิ์ในการที่จะเปิดไพ่ที่ดีๆออกมาเหมือนกันได้เช่นกันนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับว่าเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยทั้งหมดก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้คำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับทุกๆท่านนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ การอ่านของท่านในวันนี้นะครับอาจจะมีข่าวดีๆอะไรเข้ามานะครับ <coughs> อาจจะได้รับข่าวดีในการที่จะต้องทุ่มเทในการช่วงชิงโอกาสต่อไปนะครับบางทีอาจจะมีเกี่ยวกับโครงการอะไรใหญ่ๆที่สำคัญสำคัญเข้ามานะครับที่ทำให้ชาววันอาทิตย์ต้องใช้ความพยายามในการที่จะทุ่มเทและก็คว้าโอกาสนั้นเข้ามาให้ได้รับมาดูแลมาจัดการนะครับซึ่งอาจจะอาศัยในเรื่องของอารมณ์ใจเย็นๆใช้ดุลยพินิจคิดวิเคราะห์โดยความถี่ถ้วนนะครับอย่าใช้ความหุนหันพลันแล่นเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นทำอาจจะเป็นจุดเสียได้สำหรับท่านนะครับเพราะว่าการที่ จะคว้าโอกาสดีๆเข้ามาอย่างงามๆนี้จะต้องใช้ความเพียรพยายามพอสมควรนะครับที่อาจจะ บางคนก็อาจจะไม่มีผู้เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนนะครับที่อาจจะต้องทุ่มเท ด้วยความพยายามของตัวเองอย่างสุดฝีมือนะครับจึงต้อง ควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองอย่างสุขุมรอบคอบนะครับเพราะฉะนั้น ต้อง อาศัยในเรื่องของความละเอียดพอสมควรนะครับก็จะทำให้ท่านคว้าโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะครับในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันอาทิตย์มีทั้งเงินที่มาจากรายได้ที่ต้องทุ่มเทด้วยหยาดเหงื่อแรงงานนะครับที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามานะครับอาจจะเป็นเงินก้อนโตๆจากโครงการใหญ่ๆนะครับหรือไม่ก็วันนี้อาจจะมีกับกับเงินฟลุกๆเข้ามานะครับเกี่ยวกับโชคกับลาภก้อนโตๆได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับที่จะคว้าโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามานะครับกับการถูกหยิบยื่น มา ให้ได้รับในวันนี้นะครับส่วนบางท่านนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารที่ทำให้ต้องใช้จ่ายออกไปมากเช่นกันในวันนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาเดือดร้อนให้กับต่างการเงินให้กับชาววันอาทิตย์แต่อย่างใดนะครับหากว่ารู้จักในการที่จะควบคุมทางการเงินรู้จักปกป้องด้วยความระมัดระวังในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสด ก็มีโอกาสนะครับที่โอกาสถูกหยิบยื่นดีๆมาให้กับการที่จะได้เริ่มต้นของความรักที่มีคุณค่าเข้ามานะครับบางคนก็จะมีรักที่ต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะครับอาจจะด้วยปัญหาอุปสรรคที่เข้ามานะครับด้วยระยะทางหรือ รักที่มีคู่แข่งก็ได้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับแต่ถ้าไม่ย่อท้อเสียก่อนนะครับความรักนั้นก็จะพัฒนาต่อไปไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้เช่นกันส่วนบางคนก็จะมีความพึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งครับก็ตามสืบตามส่องสถานการณ์ต่างๆอยู่นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับหากว่า อะไรที่สร้างปัญหาในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดการหงุดหงิดอะไรบ้างไม่ถูกอารมณ์บ้างไม่สบ อารมณ์ดังที่ปรารถนาบ้างอะไรก็ตามนะครับก็จะมีการรู้จักปกป้องดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับรู้จักยื่นโอกาสดีๆที่มีคุณค่านะครับที่จะเข้ามาดูแลเพื่อให้สถานการณ์ที่มัน หงุดหงิดหรืออะไรที่ไม่ได้ดังใจนั้นจะได้รับการคลี่คลายไปสู่ความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับอัศวินถือดาบนะครับก็ ไม่ว่าจะมีเป้าหมายอะไรชัดเจนที่เราอยากจะพุ่งไปสู่ความสำเร็จก็ตามนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นนะครับอย่างที่กล่าวมา กับการอ่านไพ่มาตอนแรกนะครับ ความหงุดหงิดปลันเล่นหรือหงุดหงิดอะไรคิดอะไรตัดสินใจอะไรเร็วบางทีก็จะทำให้ผิดพลาดได้เช่นกันเพราะฉะนั้น ต้องมีความสุขุมรอบคอบพอสมควรนะครับแล้วก็จะพบเส้นทางดีๆนะครับในการที่จะไปสู่ของ ความสำเร็จที่จะเข้ามานะครับเพียงแต่ท่านไม่ย่อท้อนะครับทุ่มเทด้วยหัวใจของเดอะชาริออตนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นคว้าชัยชนะเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับถ้ารู้จักควบคุมอารมณ์ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับก็มีหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง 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 สองนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาใดๆก็มาก็ตามนะครับท่านก็สามารถที่จะ แหวกสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับและก็รักษาสมดุลให้สู่ความคล่องตัว อย่างเหมาะสมอย่างยุติธรรมเข้ามานะครับไม่ว่าอุปสรรคปัญหานั้นจะมากน้อยแค่ไหนก็ตามท่านสามารถรับมือให้เดินหน้าต่อไปได้ทิศทางที่ดีนะครับรู้จักใช้ทั้งประสบการณ์ของตัวเองนะครับรับมือแล้วก็ทั้งในแนวความคิดของผู้อื่นนะครับที่อาจจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ท่านนั้นสามารถที่จะประยุกต์และก็รับมือกับสถานการณ์ต่างๆให้สภาพคล่องเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์นะครับในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับการเงินหลายๆท่านก็อาจจะมีการ จัดระบบระเบียบทางการเงินให้เหมาะสมนะครับซึ่งอาจจะมีบางจุดนางบางส่วนอาจจะมีการขาดลงไปบ้างแล้วก็อาจจะนำบางส่วนที่มีส่วนเกินเข้ามาเติมเต็มนะครับก็ทำให้เกิดสมดุลทางการเงิน ในทิศทางที่เหมาะสมนะครับจึงวางระบบระเบียบการเงินที่ใช้จ่ายในรัดกุมที่ดีนะครับและรายได้รายรับที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมให้กับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับคนที่โสดนั้นบางคนก็ยังตั้งกำแพงหรือบางคนก็ยังเลือกอยู่พอสมควรนะครับกับสถานการณ์ของความรักที่จะให้มีเข้ามาในชีวิตนั้นบางคนก็ยังไม่คิดนะครับในเรื่องของการที่จะมีรักเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับแม้จะมีความรักความสัมพันธ์ใดของคู่ใดนะครับแม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ก็มีการ รักษาสมดุลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความเหมาะสมอย่างคู่ควรและก็มี ความเดินหน้าเติบโตต่อไปอย่างคู่ควรอย่าง ในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันจันทร์ Judgment นะครับ อะไรที่เคย เงียบเคยหย่อนยานลงไปหรือเคยนิ่งตัวไปนะครับก็จะกลับมาตื่นตัวในทิศทางที่ดีมีชีวิตชีวามีความเติบโต มีการกระตือรือร้นเข้ามานะครับเพื่อที่จะพัฒนาไปสู่ความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีได้รับคำประกาศดีๆเข้ามานะครับเพื่อให้เดินเข้าก้าวไปข้างหน้าเพื่อไปสู่ความชัยชนะสู่ความเติบโต สู่ความรุ่งเรืองต่อไปนะครับอะไรที่เคยด้อยลงไปก็จะกลับมาฟื้นตื่นตัวในทิศทางที่เหมาะสมนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ก็มีสอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับอาจจะมีหลายๆอย่างนะครับที่เข้ามาทำให้ชาววันอังคารนั้นอาจจะไม่ค่อยสมหวังสมดังใจสักเท่าไหร่นะครับที่อาจจะมีหลายๆอย่างเข้ามาบั่นทอนจิตใจในวันนี้กับชาววันอังคารเพราะฉะนั้นชาววันอังคารต้องใช้ ดุลยพินิจพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนนะครับเพื่อที่จะทำให้ท่านรับมือกับสถานการณ์ต่างๆแล้วก็บริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านนั้นให้ไปสู่เป้าหมายอย่างที่ตั้งใจตั้งที่หวังที่ปรารถนานะครับอาจจะมีปัญหาที่อยากจะมาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่อยากจะเข้ามาไม่สมดังใจสมดังปรารถนานะนะครับแต่ศักยภาพของท่านในการที่จะดูแลบริหารจัดการนั้นให้ไปสู่ สมหวังตามปรารถนาได้ดังที่ท่าน ปรารถนานะครับเพียงแต่ให้ใช้ความพินิจพิเคราะห์รอบคอบอย่างถี่ถ้วนนะครับในเรื่องสถานการณ์การเงินในวันนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของรายจ่ายแม้จะมีเงินเข้ามามากมายอย่างมั่นคงก็ตามนะครับอาจจะมีหลายๆอย่างเข้ามาทำให้ท่านนั้นเสียความรู้สึกทางการเงินได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเข้ามาเย้ายวน ไอ้ท่านอยากใช้อยากจ่ายออกไปมากมายนะครับแล้วก็บางสถานการณ์นะครับที่อาจจะเกี่ยวกับ พวกมิจฉาชีพอะไรเข้ามานะครับที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ ให้ท่านสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเสียเงินออกไปโดยไม่เกิดผลประโยชน์เพราะฉะนั้นก็ให้คำนึงถึงคุณค่าทางการเงินไว้อย่างรอบคอบจะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยทางการเงินนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นคนที่โสดบางคนก็จะอยู่ในช่วงของการผิดหวังไม่สมหวังในเรื่องของความรักมานะครับส่วนบางคนก็ ยังอยู่ในช่วงของการดูกันไปเรื่อยๆใครเข้ามาก็แค่คบแค่คุยกันในฐานะเพื่อนคนรู้จักเท่านั้นเองนะครับส่วนบางคนก็ยังทุ่มเทอยู่กับการสร้างงานสร้างเงินมากกว่านะครับจึงไม่ใส่ใจในเรื่องของการที่จะมีความรักให้เกิดขึ้น ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับแม้ว่าอะไรเข้ามาบั่นทอนจิตใจในความรักความสัมพันธ์นั้นทำให้มีการไขว้เขวหรือทำให้มีการหวาดระแวงอะไรก็ตามนะครับในความรักความสัมพันธ์ก็จะได้รับการดูแล นะครับเพื่อให้เข้าใจซึ่งกันและกันอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าไปอย่างมั่นคงด้วยความเข้าใจในทิศทางที่ดีนะครับส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับ Temperance นะครับการรักษาสมดุลให้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าอะไรจะมีเข้ามาที่ทำให้เสียความรู้สึกบ้างทำให้หงุดหงิดบ้างไม่เป็นที่ดังพอใจบ้างนะครับก็จะมีการรู้จักควบคุมมีการ ระงับ โทสะโมหะต่างๆให้อยู่ในสภาวะที่ดีอะไรที่ทำให้เกิดความเซ็งๆเบื่อๆก็จะได้รับการปรับสมดุล ให้เหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อสถานการณ์ต่างๆนั้นเป็นไปด้วยความสมดุลนะครับ เด็กถือดาบนะครับอะไรที่ไม่ค่อยได้ดังใจนักที่หงุดหงิดนั้นอะไรที่ทำให้เสียความรู้สึกนะครับก็จะทำให้รักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับก็มีสาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์ดวงของท่านในวันนี้นะครับก็ อารมณ์แจ่มใสเบิกบานนะครับในการที่จะ รับมือกับสถานการณ์การงานในวันนี้นะครับมีพลังที่สดชื่น แต่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของงานมีอะไรที่สุ่มเสี่ยงบ้างนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในกับชาววันพุธกลางวันนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็จะได้รับผู้ที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับมาเป็นอุปถัมภ์มาเป็นที่ปรึกษามาให้คำชี้แนะให้คำ แนะนำในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อที่จะทำให้ท่านนั้น พ้นจากสภาวะที่สุ่มเสี่ยงได้เช่นกันนะครับในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันพุธกลางวันนั้นนะครับก็เป็นผู้ที่มีความคล่องตัวทางการเงินพอสมควรนะครับแม้จะไม่ได้ร่ำรวยมากมายอะไรก็ตามนะครับแต่ก็มีการเงินที่มีใช้จ่ายด้วยความคล่องตัวแต่ในเรื่องของรายจ่ายนะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของความเพลิดเพลินกับการใช้จ่ายที่บางทีลืมคิดหน้าคิดหลังนะครับ เพราะฉะนั้นต้องควบคุมการใช้จ่ายเงินให้มีความระมัดระวังพอสมควรนะครับใครที่ทำการค้าการพาณิชย์ใดๆนะครับการค้าการขายใดๆหรือการเจรจาใดๆนะครับในการที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้ได้รับไปวันนี้ก็จะเด่นคล่องตัวได้รับพลังสนับสนุนเข้ามาเกื้อกูลได้ผลเปอร์เซ็นต์ได้ผลส่วนแบ่งได้โบนัสได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรก็มาในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนโสดก็ยังรักความเป็นโสดอยู่นะครับยังไม่อยากมีข้อผูกมัดใดๆเข้ามาสำหรับบางท่านนะครับยังอยากจะใช้ชีวิตลำพังไปเรื่อยๆส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะพบรักเข้ามาได้ด้วยบางทีก็พบกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพ่อไม้แม่ไม้เข้ามาสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับได้คุยได้เจอเจรจากันและก็รู้สึกพึงพอใจที่จะพัฒนาเป็นความรักกันต่อไปนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับ ความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการเอื้ออาทรดูแลใจใส่ นะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นคุยกันถึงเรื่องความมั่นคง ในอนาคตในทิศทางที่มั่นคงอย่างยืนยาวนะครับก็เอื้อเฟื้ออาทรซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับหนึ่งถ้วยความรักความเข้าใจ และก็โอกาสอะไรใหม่ๆที่ดีๆที่มีเข้ามาที่จะไปสู่ของความเจริญเติบโตความรุ่งเรืองนะครับอะไรที่เคยนิ่งตัวนะครับอะไรที่ทำให้ สุ่มเสี่ยงในการที่จะเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นก็รู้จักในการที่จะปกป้องและก็ให้ปลอดภัยกับสถานการณ์ต่างๆด้วยเส้นด้วยสัมผัสด้วยความรู้สึกที่ดีที่จะเข้ามานะครับเพื่อที่จะรับกับสถานการณ์ต่างๆนั้นให้ปลอดภัยได้ในทิศทางที่ดีการรู้จักใช้ความนิ่งในการคิดวิเคราะห์นะครับก็จะทำให้พบกับเส้นทางดีๆในการที่จะออกจากสภาวะที่สุ่มเสี่ยงของอันตรายนะครับแล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งที่ดีๆที่มีเข้ามาเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มีศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับก็ได้รับความ สำเร็จสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จนะครับที่จะไปสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทิศทางของรายได้รายรับที่จะเข้ามาเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับอะไรที่เคยด้อยลงไปเคยหย่อนยานลงไปจะได้รับการฟื้นฟูสู่ความสมดุลสู่ความสมหวังสำเร็จสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับการเงินก็หลายๆเส้นทางที่ดึงดูดเข้ามาให้กับชาววันพุธกลางคืนนะครับอะไรที่ การเงินของใครที่เคยมีปัญหานะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มกับรายได้หลายๆเส้นทางนะครับที่มีผลประโยชน์ผลส่วนแบ่งที่เข้ามากับการทุ่มเทหลายๆเส้นทางของการเงินนะครับโอกาสของการมีเงิน เกี่ยวกับ เงินก้อนเงินโชคลาภในวันนี้ก็มีโอกาสได้สำหรับบางท่านนะครับที่จะมีเข้ามากับการได้เฉลิมฉลองความสมหวังที่เข้ามาดังปรารถนานะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนโสดบางคนก็จะอยู่ในช่วงของการ เยียวยาจิตใจร่างกายกับผิดหวังในความรักมานะครับก็อยากจะอยู่เพียงลำพังกับการฟื้นตัวฟื้นกายนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสพบรักนะครับการออกงานสังสรรค์การกินเลี้ยงกินดื่มอะไรวันนี้นะครับก็มีโอกาสไปพบรักในสถานที่ต่างๆได้เช่นกันนะครับส่วนบางคนก็อยู่กับความเป็นโสดความเป็นส่วนตัวนะครับแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับมีกินมีใช้มีความสุขสบายในในทิศทางที่ดีจึงไม่โหยหาในเรื่องของความรักส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ถ้าว่าก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีอะไรที่มันด้อยความสุขลงไปก็จะเข้ามาเติมเต็ม รักษาสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับสู่ความเหมาะสมในความรักความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสอะไรสำคัญสำคัญเข้ามานะครับครบรอบให้ได้เฉลิมฉลองได้กินได้ดื่มเพื่อสังสรรค์ ในความสัมพันธ์ที่ให้มีความมั่นคงมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีจะเติมพลังความรักให้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นบางคู่ก็มีโอกาสข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีบุตรมีทายาทเข้ามาได้ด้วยนะครับ ส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของเช้าวันพุธกลางคืนหกดาบนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นก็ จะได้รับการเยียวยาแก้ไขให้คลี่คลายออกไปนะครับและก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาเติมเต็มสู่ความสมหวังสมปรารถนาต่อไปนะครับอะไรที่เป็นสภาวะสงครามก็สงบศึกลงนะครับแล้วก็พัฒนาฟื้นฟูเดินหน้าต่อไปกับโอกาสดีๆที่จะได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตความรุ่งเรืองเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน ก็มี สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า หก นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการจับทำอะไรวันนี้ก็สำเร็จ ลุล่วงได้ดังตั้งใจดังเป้าหมายนะครับจะจับทำอะไรก็วันนี้สำเร็จไร้อุปสรรคปัญหาเป็นเงินเป็นทองที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับในทิศทางที่ดีนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์บ้างเท่านั้นนะครับซึ่งบางทีอาจจะอะไรไม่ได้ดังใจแล้วก็อาจจะทำให้มีการหงุดหงิดบ้างอะไรบ้างนะครับที่จะส่งผลเสียที่อาจจะทำให้ผิดเป้าหมายหรืออะไรที่คิดคาดหวังนั้นอาจจะพลาดโอกาสไปอย่างที่ ไม่ พึงปรารถนาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามควบคุมอารมณ์ให้อยู่ในสภาวะที่สดชื่นแจ่มใสเบิกบานอยู่เสมอนะครับก็จะทำให้ท่านอะไรทำอะไรบริหารอะไรไปสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะครับในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันพฤหัสบดีนะครับการงานที่มั่นคงธุรกิจที่ได้ได้รายรับเข้ามาบางคนก็มีเส้นทาง ของการเงินที่ได้เงินก้อนโตๆก้อนใหญ่ๆจากโครงการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวกับการนายหน้านะครับเป็นนายหน้าเสนอกายอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะมีเข้ามาในผลส่วนแบ่งส่วนเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามาเติมเต็มนะครับก็ทิศทางที่ดีบางคนก็มีโอกาสเงินพลุกๆนะครับเกี่ยวกับโชคลาภอะไรเข้ามาด้วยในวันนี้นะครับที่เข้ามาเติมเต็มให้เกิดความพึงพอใจขึ้นแต่ในเรื่องของรายจ่ายวันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะมีทั้งรายจ่ายที่จ่ายจากตัวเจ้าวันพฤหัสบดีเองนะครับที่อาจจะมีอะไรก็มา ดึงดูดให้อยากซื้ออยากจ่ายนะครับและก็ในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะครับที่อาจจะเป็นผู้ที่ทำให้มีการใช้จ่ายเงินออกไปพอสมควรเช่นกันนะครับก็ดูดูกันดีๆนะครับในสถานการณ์ของการใช้จ่ายในวันนี้นะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนที่อยู่กับครอบครัวบางคนก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีจึงไม่โหยหาไม่ขาดแคลนในเรื่องของการที่จะสาะแสวงหาความรักนะครับส่วนบางคนก็จะมีความพึงพอใจ ใครอยู่สักคนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยวาจาอะไรออกไปเพียงแต่คอยสังเกตการดูไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง นะครับส่วนใครบางคนใครที่เข้ามาก็แค่คบกันเป็นเพื่อนไปในฐานะคนรู้จักเท่านั้นยังไม่มีการตัดสินใจในการที่จะมอบความรู้สึกแห่งความรักให้กับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ แม้จะมีอะไรเข้ามาไม่ถูกใจไม่สบอารมณ์บ้างก็ตามนะครับแต่ก็มีการดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงต่อไป ในทิศทางที่เข้าใจซึ่งกันและกันอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ไทยสำหรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับสีไม้เท้าความเป็นเสถียรความมั่นคงนะครับที่ทำให้ ทุกๆสถานการณ์ของชาววันพฤหัสบดีนั้นเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงด้วยความเติบโตอย่างมีเสถียรมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มมาเซอร์ไพรส์ให้กับชาววัน พฤหัสบดีในวันนี้นะครับซึ่งอาจจะเข้ามาสร้างความสดชื่นเบิกบานให้เกิดขึ้นแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับที่กล่าวมาอย่าง ตอนแรกเช่นกันนะครับ ในเรื่องของอะไรที่ทำหงุดหงิดหงุนนันปลั่นเล่นนะครับที่อาจจะส่งผลเสียได้เช่นกันที่ชาววันพฤหัสบดีจะต้องระมัดระวังแล้วก็ควบคุมอารมณ์นะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีก็มี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่นะครับขอขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้การงานธุรกิจของท่านนะครับที่มีความมั่นคงมีความเป็นเสถียรในทิศทางที่ดีนะครับแต่ก็มีการมองการไกลในการที่จะรุกคืบหน้าต่อไปกับความเติบโตนะครับอาจจะอยู่ในช่วงของการเตรียมโครงการเตรียมการแผนวางแผนในการที่จะรุกคืบหน้าให้กว้างขวางต่อไปเติบโตมากกว่าเดิมนะครับไม่ไม่ไม่ว่าปัญหาอะไรจะไม่เข้ามาจุกจิกให้กับชาววันศุกร์ก็ตามนะครับก็สามารถที่จะรับมือแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ต่างๆคลี่คลายปัญหาเหล่านั้นให้เบ็ดเสร็จรวดเร็วได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็นำพาสู่ความ สำเร็จความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับในทิศทางการเงินนะครับการเงินก็มี ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มีความมั่นคงทางการเงินที่หนักแน่นนะครับบางคนก็จะรอในเรื่องของการเงินที่ใครก็มาร่วม ร่วมหุ้นลงทุนในการที่จะขยับขยายในการเดินหน้าเติบโตกับโครงการใหม่ๆนะครับ ในเรื่องรายจ่ายอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาให้กับชาววันศุกร์นะครับแต่ก็รู้จักควบคุมการใช้จ่ายอย่างมัธยัสถ์อย่างสุขุมรอบคอบนะครับจึงทำให้ไม่เป็นปัญหาทางการเงินให้กับชาววันศุกร์แต่อย่างใดนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นคนที่โสดนะครับก็ยังหวงแหนในเรื่องของความเป็นโสด อยู่พอสมควรนะครับรักในการที่จะสร้างเงินสร้างงานมากกว่านะครับจึงไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักที่จะมีเข้ามาสักเท่าไหร่ที่นอกจากจะไปใส่ใจในเรื่องของการงานการเงินมากกว่านะครับบางคนก็ยังเลือกพอสมควรในการที่จะให้มีรักเกิดขึ้นนั้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ก็มีการดูแลใจใส่อย่างมีคุณค่านะครับอาจจะมีการหึงหวงในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับแต่การหึงหวงนั้นก็หึงหวงอย่างพอเหมาะพอสมทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความมั่นคง ในทิศทางที่ดีแม้จะมีหน้าที่การงานอยู่พอสมควรก็ตามแต่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในการที่จะใส่ใจในเรื่องของการดูแลความรักให้มีความมั่นคงนะครับส่วนไพ่ใต้สำรับในของชาววันศุกร์นะครับของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหนึ่งไม้เท้านะครับ ของการที่จะรับโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาในการที่จะเติบโตต่อไปนะครับใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสถูกหยิบยื่น ทางการงานเข้ามาที่จะได้มีอาชีพมีรายได้รายรับต่อไปหรือใครที่จะขยับขยายอะไรต่อไปที่จะประสบของความเติบโตนะครับหรือบางทีอาจจะนำชิ้นงานอะไรเก่าๆนะครับหรือผลงานเก่าๆนำมารีเทิร์นกันใหม่หรืออะไรที่ยังค้างการากาชังนะครับก็จะนำมาเริ่มต้นทำกันใหม่เพื่อให้สู่เป้าหมายของความสำเร็จต่อไปนะครับหนึ่งถ้วย หกถ้วยนะครับก็จะ ได้รับโอกาสไปสู่เติบความเติบโตต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์ก็มีสี่ สอง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับสภาวะการงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับก็สามารถรักษาสมดุล ให้เกิดความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นก็จะทำให้ชาววันเสาร์นั้นนำพาออกจากปัญหานั้นได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จสู่ความมั่นคงอย่างมีคุณค่าต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่ได้รับการดูแลใจใส่รู้จักการกระจายงานอย่างเหมาะสมก็ทำให้มีความเติบโตนั้นมีความคล่องตัวเดินหน้าอย่างคู่ควรให้กับชาววันเสาร์นะครับในเรื่องการเงินนะครับใครที่มีปัญหาทางการเงินของชาววันเสาร์นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นออกจากสภาวะ นั้นได้ในทิศทาง ที่ดีนะครับบางคนก็จะได้รับโอกาสนะครับที่ใครยื่นมือเข้ามาเกื้อกูลช่วยเหลือ เกื้อหนุนทางการเงินที่จะให้ออกจากสภาวะปัญหาทางการเงินนะครับใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับการเงินก็เดินหน้าลื่นไหลด้วยความเหมาะสมในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จที่หลั่งไหลเข้ามาหลายๆเส้นทางหลายๆทิศทางของการเงินที่เข้ามาเติมเต็มนะครับและก็บางทีก็มีเงินที่เติมเต็มด้วยพลังแห่งความเมตตาปราณีเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนทำให้มีความเติบโตทางการเงินอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่มั่นคง ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะ ออกจากสภาวะปัญหานั้นไปสู่ความสมดุลสู่ความเหมาะสมในความรักความสัมพันธ์ได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนคนโสดบางคนก็ยังอยู่กับความเป็นส่วนตัวนะครับมีความสุขเบิกบานสำราญใจแม้จะอยู่ลำพังคนเดียวก็ตามนะครับก็มีความสุข กับการเป็นอยู่แบบโสดๆก็พึงพอใจในสถานการณ์ของความเป็นโสดได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของบางท่านก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะมีรักเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับบางทีก็จะด้วยบุญบารมีของท่านนะครับที่อาจจะนำพาใครเข้ามาสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นในสถานการณ์ของความรักออกจากความว้าเหวในการที่ไม่มีคนรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ ไปท้ายสำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับ The Magician นะครับก็วันนี้เรียกว่าเป็นพลังของความเป็นผู้มีเนื้อหอมนะครับ ที่มีพลัง ความเก่งความสามารถเข้ามานะครับก็เรียกว่าเป็นตั้งเป็นนักแร่แปรธาตุที่ดีที่มีภูมิปัญญาที่จะนำมาซึ่งความเติบโตคำพูดคำจาอะไรนะครับที่เป็นพลังในการที่นำมาซึ่งสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นกับสถานการณ์ต่างๆที่จะทำให้ชาววันเสาร์นั้นเดินหน้าต่อไปกับความเติบโตอย่างรุ่งเรืองนะครับ ราชินีถือถ้วยนะครับความพึงพอใจที่เกิดขึ้นกับความสำเร็จแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับสถานการณ์ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ หก ห้า เก้า และก็หนึ่งนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ